สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤติน นามสกุลสุขโหตุ ชื่อเล่นพัน ชั้น2/3 เลขที่ 13 Good morning, my name is กฤติน My nickname is Tan Class 2/3 number 13 ในการทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นเงาะ ผมรู้สึกสนุกและชอบ เพราะได้เขียนบรรยาย ความรู้ที่ใช้ในโครงงานคือ 1. เขียนบรรยาย 2. วาดลายไทย 3. คลังคำไพเราะ 4. ภาพเหมือนจริง ตั้งแต่การทำโครงงาน ต้นเงาะ ผมชอบส่วนที่เป็นต้นรวมมากที่สุด เพราะได้วาดต้นไม้ทั้งต้น สิ่งที่ผมทำได้ดีคือ การชิ้นงานสังเคราะห์ต่อยอดวาดภาพใบ ผมมีวิธีการทำงานให้สำเร็จดังนี้ ทำรายละเอียดให้ครบถ้วน สิ่งที่ผมอยากปรับปรุงคือ การวาดโครงงานชิ้นที่ 1 ภาพวาดเมล็ด เพราะมีอุปสรรคคือ การเขียนส่วนประกอบ และผมมีวิธีแก้ไขคือ ดูส่วนประกอบให้ครบและพยายามทำให้ดีที่สุด ในการทำโครงงานชมไม้ลายไทยต้นเงาะผมชอบส่วนที่เป็นต้นรวมมากที่สุด ผมจะขอนำเสนอผลงานของผมดังนี้ครับ นี่คือภาพต้นรวมของเงาะนะคะ ส่วนประกอบของเงาะคือ 1 ดอก 2 เมล็ด 3 ผล 4 ลำต้น 5 ราก 6 ใบ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ